ก่อนอื่นนี่ต้องเรียนท่านอาจารย์สมชัยนะคะว่าตอนที่เราเข้ามานั่งแล้วก็ทางทางผู้จัดเองเนี่ยถามเราว่ารู้สึกว่าถูกรุมไหมดิฉันเป็นคนบอกเองว่าไม่เลยเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่กรรมาธิการจะต้องทำหูให้ใหญ่ทำปากให้เล็กเพื่อที่จะฟังทุกสิ่งอย่างนะคะจากทุกภาคส่วนเพราะฉะนั้นเน้นคิดว่าการที่เรามารับฟังเนี่ยเน้นก็อยากได้ยินว่ามีข้อเสนออะไรที่เป็นข้อเสนอใหม่ๆที่จะสามารถนำไปปรับแก้รัฐธรรมนูญในช่วงเวลาที่จะมีการแก้ไขนะคะ ประเด็นสำคัญที่เรียนอยากจะ เรียกว่าให้ท่านทั้งหลายรวมทั้งท่านที่เป็นผู้นำเสนอด้วยเนี่ยนะคะได้ได้ ได้ไตร่ตรองนะคะก็คือว่าคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยออกแบบรัฐธรรมนูญฉบับนี้เราพูดเสมอแต่ว่า พอเวลาที่ท่านวิพากษ์วิจารณ์ท่านอาจจะหยิบบางเรื่องบางประเด็นขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์แต่ดิฉันอยากจะขอให้ท่านกลับไปมองเชิงภาพรวมเชิงโครงสร้างด้วยเพราะว่าในการออกแบบนั้นเรามองเชิงโครงสร้างเป็นกรอบแนวคิดใหญ่นะคะที่ไปด้วยกันสี่ส่วนไม่ได้แยกส่วนจากกันนะคะมันมีความเชื่อมโยงต่อเนื่องกันไม่ว่าจะเป็นเจตนารมณ์ที่บอกว่าต้องการให้พลเมืองเป็นใหญ่ ต้องการให้เกิดการเมืองที่ใสสะอาดและสมดุลต้องการให้เกิดการหนุนนำสังคมที่มันมีความเป็นธรรมลดความเหลื่อมล้ำมากขึ้นและสุดท้ายก็คือว่าเพื่อที่จะทำให้เกิดการปรองดองและชาติไปสู่สันติสุขอันนี้เป็นสี่เจตนารมณ์ที่ย้ำแล้วย้ำอีกว่ามันเป็นภาพรวมเชิงโครงสร้างลำพังเพียงระบบการเมืองอย่างเดียวแก้ปัญหาสี่เรื่องนี้ไม่ได้นะคะมันจำเป็นต้องไปด้วยกันและมีความเชื่อมโยงซึ่งกันและกันดังนั้นถ้าเราหยิบยกระบบการเลือกตั้งขึ้นมาด้วยความเคารพและขอบคุณทุกความเห็นนะคะที่ได้เสนอมาเน้นคิดว่าถ้าเราหลายท่านบนเวทีนี้ก็พูดเองนะคะว่าเห็นด้วยและเห็นชอบ อาจารย์สมบัติไปแล้วก็พูดว่าภาคสี่ปรองดองปฏิรูปนี่ดีมากเพราะว่าพูดถึงการปฏิรูปทั้งหมดสิบแปดด้านนะคะแล้วก็ยังพูดถึงเรื่องที่จะต้องทำให้เกิดความเป็นธรรมลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยดีมากไม่ค่อยมีใครไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะคะภาคหนึ่งที่ส่วนที่หนึ่งที่บอกว่าพลเมืองจะต้องเป็นใหญ่ก็เห็นด้วยอีกเหมือนกันไม่มีใครโต้แย้งว่าการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพเสริมสร้างให้ประชาชนหรือพลเมืองมีความเข้มแข็งแล้วก็จะต้องสนับสนุนให้เกิดการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วนทุกระดับเนี่ยต้องทำให้ได้นะคะส่วนเรื่องการเมืองนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นผลผลิต ที่จะมาจากทั้งสองสามส่วนนี้นะคะเพราะฉะนั้นเน้นคิดว่าถ้าจะมองโดยภาพเชิงภาพรวมและโครงสร้างเนี่ยท่านจะเห็นว่าการออกแบบนี้เนี่ยเป็นไปเพื่อที่จะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการปฏิรูปประเทศอย่างแท้จริงนะคะต้องดูทั้งสี่เรื่องไม่สามารถจะหยิบยกเรื่องนึงแล้วบอกว่าจะแก้ปัญหาทั้งหมดได้นะคะทีนี้ดิฉันมาถึงสิ่งที่ท่านอาจารย์สมชัยพูดนะคะดิฉันอยากจะบอกว่าหลายท่านก็พูดเองว่าเราอยากเห็นการระบบระบบการ เมืองที่ผู้แทนต้องยึดโยงกับประชาชนนะคะแล้วก็จะต้องไว้ใจประชาชนศรัทธาประชาชนดิฉันเองเป็นคนทำงานในภาคประชาชนเป็น เอ็น จี โอ มาตลอดชีวิต สามสิบ ปีนะคะแล้วก็ได้เข้ามานั่งในกรรมาธิการยกร่างเนี่ยดิฉันเองก็พูดและดิฉันก็ถูกเรียกว่าเป็นกรรมาธิการยกร่าง เอ็น จี โอ นะคะซึ่งเข้ามาอยู่ในนี้แล้วก็ดิฉันก็ก็ต้องยอมรับนะคะดิฉันคิดว่าบ้านเมืองที่ผ่านมาจากประสบการณ์การทำงานด้วยเนี่ยต้องทำให้พลเมืองเนี่ยมีความเข้มแข็งอย่างแท้จริงนะคะแล้วก็การที่เราจะต้องยึดโยงกับประชาชนไว้ใจประชาชนเนี่ย เวลาท่านมองกลุ่มการเมืองดิฉันเองเป็นคนหนึ่งที่พูดเรื่องกลุ่มการเมืองนะคะเพราะว่าดิฉันเองเนี่ยทำงานกับพี่น้องหลายเครือข่ายยกตัวอย่างเช่นดิฉันทำงานกับพี่น้องกลุ่มความหลากหลายทางเพศในอนาคตถ้ามีการเลือกตั้งอันนี้ดิฉันเชื่อว่าเราจะมีผู้แทนที่เป็นผู้แทนจากกลุ่มหลากหลายทางเพศเราอยากเปิดพื้นที่ทางการเมืองที่ไม่ใช่พื้นที่จับจองของคนตระกูลใดตระกูลหนึ่งในบางพื้นที่ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งในหลายพื้นที่แต่ว่าควรจะเปิดพื้นที่นี้ให้กับคนเล็กคนน้อยและคนกลุ่มต่างๆในสังคมให้มากขึ้นนะคะเน้นคิดว่าอย่างนี้ทำงานกับผู้ป่วยเรื้อรังเนี่ยเขาก็บอกว่าผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ผู้ป่วยไตผู้ป่วยมะเร็งเขาพร้อมที่จะรวมตัวกันเพื่อจะมีตัวแทนเขาสักหนึ่งคนเนี่ยเข้าไปนั่งในสภาเพราะนั้นเวลาเราพูดกลุ่มการเมืองท่านอาจจะนึกถึงเสื้อสีหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ดิฉันว่าต้องคิดกว้างไกลกว่านั้นและมันก็จะไปเชื่อมโยงกับภาพที่หนึ่งที่เราพูดกันว่าพลเมืองต้องเข้มแข็งเราจะสนับสนุนการเมืองภาคพลเมืองให้เข้มแข็งได้ยังไงถ้าไม่เช่นนั้นไม่มีวันที่เราจะได้การเมืองที่ใสสะอาดลดทุจริตคอร์รัปชันแล้วก็สังคมที่เป็นธรรมได้นะคะดังนั้นอันนี้ดิฉันคิดว่าเรื่องกลุ่มการเมืองมันเป็นที่มาแนวคิดแบบนี้ว่าเราอยากเปิดพื้นที่แต่เราไม่คิดว่าจะไปทำลายความเข้มแข็งของพรรคการเมืองและดิฉันเชื่อว่ากลุ่มการเมืองที่เราออกแบบมาเนี่ยก็ไม่ได้มีสิทธิหรือได้รับการสนับสนุนเท่าเทียมกับพรรคการเมืองนะคะจะไม่ได้รับเงินสนับสนุนเหมือนพรรคการเมืองนะคะแต่เราเชื่อว่าในอนาคตเขาจะพัฒนาไปเป็นพรรคการเมืองดิฉันเชื่อแบบนั้นดังนั้นอันนี้ก็คือแนวคิดที่เป็นเบื้องต้นนะคะเราอยากเปิดพื้นที่ให้คนกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยอย่างที่ว่าไปอันถัดมาก็คือดิฉันคิดว่าที่ท่านอาจารย์สมชัยพูดถึงเรื่องว่ามีกจตก็คือคณะกรรมการจัดการเลือกตั้งแยกออกมาจากกกตนั้นมันเป็นหลักการค่ะว่าเราต้องการจะแบ่งแยกอำนาจระหว่างผู้จัดการเลือกตั้งกับผู้ที่มีอำนาจในการกำกับและควบคุมการเลือกตั้งออกจากกันให้ชัดเจนและที่ผ่านมาที่ท่านบอกว่าอ้าวก็ไปใช้ข้าราชการแล้วยังมีปลัดรักษาการอีกเวลาเขายุบสภาหรืออะไรใช่ไหมคะแต่ดิฉันคิดว่าณปัจจุบันนี้กกตก็ไม่ได้มีคนของตัวเองในการไปจัดการเลือกตั้งก็ใช้คนของราชการนั่นแหละกระทรวงศึกษากระทรวงอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมเพียงแต่ว่าเพื่อให้ท่านได้ทำหน้าที่ในการตรวจสอบกำกับควบคุมอย่างชัดเจนเพราะถ้าท่านจัดเองด้วยกำกับตรวจสอบเองด้วยเนี่ยมันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหานะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราคิดกันถัดมาก็คือว่าเน้นคิดว่า เราเนี่ยพูดกันถึงเรื่องรัฐบาลที่จะต้องบอกว่าทำอย่างนี้จะได้รัฐบาลผสมเบี้ยหัวแตกแล้วก็จะไม่มีความเข้มแข็งสิ่งที่ท่านจุรินทร์พูดถึงมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสองเนี่ยจริงๆเจตนารมณ์เราเนี่ยต้องการให้เป็นเครื่องมือของการของฝ่ายบริหารที่จะทำงานไปได้นะคะ ในในมุมนั้นที่ท่านมองก็อาจจะมุมนึงแต่ว่าในมุมที่เราที่เราคิดกลไกเหล่านี้หรือเครื่องมือเหล่านี้ขึ้นมาก็หวังว่าจะเป็นเครื่องมือที่ไปช่วยเสริมทำให้เกิดความเข้มแข็งของฝ่ายบริหารด้วยซ้ำนะคะเรื่องนายกคนนอกอะไรนี่ดิฉันดิฉันยังไม่ตอบทุกประเด็นเพราะว่าดิฉันว่าไม่ใช่ประเด็นใหม่ที่เราได้ได้ยินได้ฟังกันมาแล้วก็โดยความตั้งใจเนี่ยยังมีโอกาสในการที่เราจะไปทบทวนและพิจารณาในหลายเรื่องที่เป็นข้อเสนอที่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 สร้างสรรค์นะคะแล้วก็มีเหตุมีผลเพราะว่าดิฉันคิดว่ากรรมาธิการเนี่ยไม่ได้ปิดหูแต่อย่างใดและเราก็อยู่ในสถานการณ์ช่วงเวลาที่คิดว่าต้องออกแบบแล้วก็จะต้องได้สร้างการยอมรับนะคะดิฉันดิฉันอยากจะให้อาจารย์ถวิลวดีได้พูดต่อแต่ดิฉันยืนยันนะคะว่าเราไปจัดเวทีสิบเวทีทั่วประเทศจัดเป็นจัดเป็นคลัสเตอร์ประชาชนที่มาเนี่ยสิ่งที่ชอบมากที่สุดที่เขาพูดเสมอคือเรื่อง Open List นะคะ เขาบอกว่าเขาเขาอยากจะเป็นคนจัดลำดับเองด้วยไม่ใช่พรรคจัดอย่างเดียวพรรคก็จัดมาให้เลือกเหมือนกันอ่ะเขาอาจจะเลือกตามพรรคก็ได้หรือเขาอาจจะเลือกแบบใหม่แบบที่พรรคไม่ได้เลือกมาแบบนั้นแต่ไม่ตรงใจเขาก็ได้แล้วคะแนนเสียงทุกคะแนนเสียงจะไม่ตกน้ำอย่างที่เรียนพูดไปและยืนยันนะคะแล้วก็รวมทั้งว่าถ้าเกิดในในในรัฐธรรมนูญใหม่นี้นะคะคนที่จะได้เป็นสสจะต้องได้คะแนนมากกว่าโหวตโนนะคะ ถ้าเขาโหวตโนมากกว่าเนี่ยก็จะไม่สามารถจะเป็นสสได้เพราะฉะนั้นเรียนว่ามันมีหลายเรื่องที่เราควรจะต้องพิจารณาให้ละเอียดนะคะเอ่อแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะที่พอมีรัฐธรรมนูญนี้ออกมาแล้วก็ทุกพรรคก็สมัครสมานสามัคคีปรองดองกันในการให้ความเห็นดิฉันคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะแล้วต้องขอขอบคุณที่ที่เกิดบรรยากาศแบบนี้แล้วก็อยากให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะคะแล้วก็ที่ผ่านมากรรมาธิการเองก็ได้มีโอกาสเชิญผู้แทนของแต่ละพรรคเนี่ยไปให้ความเห็นก่อนที่จะยกร่างนะคะแล้วก็เชื่อว่าความเห็นของท่านเนี่ยก็ได้ถูกนำมาบัญญัติไว้ในนี้ซึ่งหลายท่านก็ได้กล่าวถึงไปแล้ว